จะเป็นครั้งแรกเลยนะฮะในประเทศไทยที่บางองค์ต่อไปนี้จะออกสู่สายตาสาธารณะ เป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้เราขออนุญาตเซตฉากตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยครับนี่นะครับท่านผู้ชมฮะขณะนี้เรายืนอยู่ กับกลุ่มพระเครื่องที่ประเมินมูลค่าได้ยากมาก
ค่ะ
วันนี้ขอเชิญอีกท่านหนึ่งดีกว่าที่จะมาอธิบายใช่ไหมครับคุณน้ำผึ้งขอเชิญพบกับเป็นเพื่อนของคุณน้ำผึ้งซึ่งรู้เรื่องของพระเครื่องนี้เป็นอย่างดีคุณวุฒิศักดิ์รัตนสุวรรณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
พี่วุฒิสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะพี่
ครับ
ครับครับผมขอบพระคุณครับ
วุฒิเชิญค่ะ
เชิญเลยครับคุณวุฒิศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
โอ้โหนี่คือสุดยอดของสยามประเทศเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
องค์บนนั้นไว้สุดท้าย
ครับผม
นะครับเราเอาองค์ข้างล่างนี้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ข้างล่างนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อ
เอารวบๆก่อนก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับผม ชุดแรกนะครับที่คุณน้ำผึ้งแล้วก็คณะได้นำมาให้ชมในวันนี้ครับ องค์แรกก็คือพระร่วงหลังลังปืนนะครับเป็นพระจักรพรรดิแห่งพระเนื้อชินนะครับเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีชุดพระเนื้อชินนะครับแล้วก็องค์ต่อมาก็เป็น
ว้าว
ชุดเบญจภาคีเนื้อชินเหมือนกันครับก็คือพระท่ากระดาน
ครับ
องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์แชมป์ของประเทศไทยองค์ต่อมาก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชแพรครับ ครับผมเป็นพระกิ่งธรรมโกษาจารย์
โอ้ครับ
สมเด็จพระสังฆราชแพรครับ หายากครับแล้วก็เก่าแก่มากครับผมหลวงพ่อโสธรครับ 2460 รุ่นแรกครับ
เหรียญนะฮะ
เหรียญครับผมรุ่นแรกครับ
เหรียญนะฮะ
ใช่ครับผม
องค์กลาง
อันนี้ก็คือพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลครับ ผู้ที่สร้างก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ใช่ครับ สร้างในครั้งที่ฉลอง ชัยชนะนะครับที่กู้เอกราชกลับคืนมาได้ครับ
โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยองค์นี้
ใช่ 400 กว่าปีครับ อันนี้ก็คือพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลครับ ผู้ที่สร้างก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ใช่ครับ สร้างในครั้งที่ฉลอง ชัยชนะนะครับที่กู้เอกราชกลับคืนมาได้ครับ
โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ยองค์นี้
ใช่ 400 กว่าปีครับ
400 ปีนะฮะ
ใช่ วัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยาครับอันนี้ก็พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มครับที่กาญจนบุรีเป็นพระที่หายากมากครับเป็นพระที่สร้างมาจากจอมปลวกครับ นะครับผมใช่ครับองค์สุดท้ายเป็นเหรียญเบญจภาคีหลวงพ่อคงครับบางกระพร้อมครับ ที่สมุทรสาครนะครับครับผม
ครับเซียนพระน่าจะรู้เป็นอย่างดีนะ
น่าจะรู้
ครับครับครับผม
รู้จักนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับ
ครับผม
สี่องค์ทางโน้นเลยนะครับนี่เริ่มเด็ดขึ้นมาตรงนี้แหละครับ
ครับ ครับผม
ตะกี้ว่าเด็ดแล้วนะฮะ
ครับ
ต่อครับ
องค์แรกนี่ก็คือ หลวงพ่อเงินครับผมอันนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมครับพิมพ์นิยมมีมือรองนั่งนะครับผมหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พุทธคุณก็คืออย่างชื่อเลยครับคือผู้ที่ได้ครอบครองหลวงพ่อเงินเนี่ยก็จะมีความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความ
ร่ำรวย
ศรัทธาความเชื่อใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็ องค์ต่อมาเนี่ยเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีเหรียญอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็คือหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากเหรียญนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน5แชมป์ประเทศไทยครับประวัติการสร้างเนี่ยก็เจตนารมณ์ก็คือสร้างเพื่อที่จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็เพื่อที่มีรายได้มาในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ของวัดพระญาติที่อยุธยานะครับผมหลวงพ่อกลั่นเนี่ย ผมไม่ได้พูดถึงองค์นี้นะครับ ที่มีการซื้อขายบูชากันโดยปกตินะนั้นทุกวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ25ล้านครับ <laughs> ไม่ได้บอกถึงองค์นี้นะครับหมาย
ไม่ใช่องค์นี้นะ
ไม่ใช่องค์นี้
ถึงว่า
ไม่ใช่องค์
มีซื้อ
แต่องค์
นี้
<laughs> องค์ต่อมานี่ก็ถือว่าเป็นพระองค์แชมป์ของประเทศไทยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นพระที่หายากครับเป็น น่าจะยุครัชกาลที่3ที่4นะครับ ใช่ครับก็คือหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเป็นพระ เกจิอาจารย์ยุคเก่าครับผมที่สร้างพระปิดตาเนี่ยในยุคต้นๆของกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์นี้ก็ไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกในการครับผม
สวยงามมากละเอียดนะฮะคนที่ดูพระ
ครับผม ใช่ครับ ครับองค์ต่อมาเนี่ยเป็น พระปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีครับที่นนทบุรีนะครับผมองค์นี้ได้รางวัลการประกวดในปี 2518 นะครับผมในงานศรีนคร วันนี้ก็ได้มา แสดงในรายการของคุณอาเช่นกันนะครับผมใช่ครับใช่ครับ
สาธุ
ใช่ครับ